เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับผม <coughs> วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับ map Blox Fruits นะครับ มาครับ อัปเดต 20 มาแล้วครับ เย้อ้าวโค้ดคูณ2ยังค้างไว้อยู่เลยเนี่ย โอเค มีอะไรอัปเดตบ้าง มาครับอ้าว 1,500 แล้วนี่ แม่ ไหนดู item โอ้ ผล อู่ผลมาดูน่ารักขึ้นนะเนี่ย เฮ้ยผลเอส เดี๋ยวผมติดใจผลเฟรมว่ะ เฮ้ยโคตรน่ารักอ่ะ เฮ้ย อะไรมันจะน่ารักขนาดนี้ พอเท่าดิ แมวเหอะ โห เก็บ โอเคครับ แล้วก็ ผมไปดูมานะ skill ดาบเปลี่ยนใหม่ มี skill ดาบเปลี่ยนไปด้วยนี่นา skill ดาบ แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย เจ้าเกิด เจ้าเสกแน่เลย skill ดาบทุกดาบเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยนะ ไหนดูดาบนี่โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวเราไป ลองกับ monster ดูนะ skill นี้เนี่ย350ได้ยากมากเลย อ่ะ มาละ โห โคตรเท่ครับ น่าเสียดายที่ผมไม่ใช่สายดาบ อยากเป็นสายดาบมากเลยครับ อันตะวันฮิโนะคามิคางูระ โคตรเท่บอกเลย นี่แน่ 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 skill คือแบบทุกดาบมันเปลี่ยนไปหมดเลยใช่ไหม โคตรเท่ โห โคตรเท่อะ skill นี้ โอ้โห อันนี้ผมยังไม่ unlock นะ ความสามารถ มันเหมือนเดิมมั้ง ใช่ เหมือนเดิม เหมือนเดิม อันนี้เหมือนเดิม เอ้ย ไม่เหมือนเดิมแค่อันนี้ครับ ไม่เหมือนเดิม แล้วก็ มา เดี๋ยวนะ skill นี้ โอ้โห ไม่เหมือนเดิมครับ แล้วคาตานะธรรมดาล่ะ คาตานะธรรมดา เอ๊ะ เหมือนเดิม เดี๋ยว Air Slash ไม่มี คาตานะธรรมดา ไม่เหมือนเดิมนะ ผมว่ามันไม่เหมือนเดิม มันดูมีเอฟเฟกต์มากขึ้น อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันอะ Air Slash อู้ Air Slash ไม่เหมือนเดิม มา ต่อไป ซักโช โคตรเท่อะครับพี่น้อง โห สีแดง เป็นสีของไฮคีหรือเปล่า ถ้าไฮคีสีอะไรมันก็จะเป็นสีแบบนั้น หรือเปล่าไม่แน่ใจ ไหนดูสิ โคตรเท่อะเท่มากเลย เดี๋ยวขอเก็บ mastery แป๊บ อีกนิดนึง อ้าวเฮ้ย งั้นเดี๋ยวไปเก็บ mastery กับตัวที่ตีง่ายๆแล้วกัน โอเค ไป วันนี้คลิปนี้ผมจะไปโลก3กัน ผมจะต้องไป คุยกับ เอ้ย เดี๋ยวยังก่อน นี่ เปลี่ยนไป เรือเปลี่ยนไป นี่ เปลี่ยนไป ไหนดูสิ โอ้โห เปลี่ยนไป อันเนี้ยล่ะ เอาลำนี้เลย ใหญ่มาก ไหนดูที่ต้นหัวเรือดิ ว้าว เจ๋งว่ะ เจ๋งมากๆเลยครับ แล้วมันไม่มีที่นั่งเหรอ อ๋อ นั่งนี่ได้ ปึ๊บปึ๊บ มา ไปกัน ออกเดินทาง โอ้โห ดูเรือดิ โห มีการแบบต้านแบบ มีสะเก็ดน้ำแบบนี้ด้วย โห เท่จัด เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง มาคุยกับ เปลี่ยนดาบแป๊บ ดาบเซเบอร์ มาคุยกับ แอดมินคนหนึ่งนะ อาม่า มาที่เราสามารถอัปเดต15 ไม่อ่ะ อันนี้อัปเดต20แล้ว มา ได้เวลาสู้กับแอดมินครับ เราสู้กับแอดมิน เตรียมตัวเตรียมใจ ใส่นัว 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 แอดมิน RIP ด้า ใส่นัว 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 มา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  อ๋อ นี่ โยรู้แบบ มามา โอ้เอฟเฟกต์ อือหือ อือหือ โห โอ้โห โห โห อืม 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 เอา เฮ้ย ไอพีนได้ชนะครับ ติดขาด คุณมีจดหมายข้อความ อ่าน อ่ะฮะ โอเค มา ผมไปโลก3แล้ว <laughs> เมื่อกี้คือการต่อสู้มันมากเลยอะ สู้อะไรมันขนาดนั้น เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้กี่โซนอยู่นั้น ไปไหนล่ะ เกิดการพีพีกันเกิดขึ้น แจมซะหน่อย แจมซะหน่อย ไม่เอา ไม่เอา แจม ไม่เอา ไม่แจมแล้ว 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 <laughs> ผมไม่แจมแล้ว ผมไม่แจมแล้ว ปล่อยผมไป ผมจะไปโลก3ปล่อยผมไป โอเค <sighs> นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วเรา ยังตามไม่เลิก ช่วยด้วย ช่วยด้วย มันยังตามไม่เลิก เดี๋ยว โอเค อย่างน้อยก็มาเกิดที่กินโซน แป๊บนึงนะ ผมจะเก็บมาร์ทอะไรนะ วาเดนเนาะ ดับวาเดน โอเค ไหนดูท่านี้ดิ โห ก็ไม่ค่อยเท่สักเท่าไหร่นะ เซเบอร์เท่กว่า แดงแบบ ชอบมากครับ โอเค ได้เวลา ไปโลก3กันครับผม เย้ โลก3แป๊บหนึ่งนะ เอ้า คีย์บอร์ดผมทานหมดแล้วเนี่ย กลุ่มคนใช้บิเซนโตเหรอ อ่าฮะ แล้วอันนี้อะไร monster โอเค สำรวจก่อนครับ เกาะกลาง เกาะที่เราจะไปสุ่มผลได้ ตรงนู้นเหรอ อ่ะเดี๋ยวลองไปดู ลองนั่งเรือที่เร็วที่สุดไปดูครับ เป็นเรือเล็กๆ มาแล้ว เป็นเรือเล็กๆ แต่เร็วมากเลยนะ ดูดิ ไหนดูซิ เกาะเต่า เราต้องไปทางนี้ เราต้องไปเกาะเต่าครับ ซึ่ง นู่นหรือเปล่า แป๊บนึงนะ teleport ไปก่อน ดูใหม่นะ อันนี้ Hydra Island ตรงนี้นู้น Hydra Island แปลว่าตรงนู้นก็ต้องเป็นเกาะเต่า ใช่ไหมเอ่ย เกาะเต่า อ๋อ เข้าใจละ ผมนึกว่าเราอยู่ตรงเกาะกลางตรงนี้ เราอยู่เกาะพอร์ตทาวตรงนี้ โอ้ ตายงั้นเราต้องเดินทางไปเกาะ ซึ่งการเดินทางไปไหนมาไหนนี่มันโคตรแสนลำบาก ยากแสนลำบาก <sighs> กว่าจะไปทั้งที คือแบบ อาศัย game pass เรือก็ได้นะ ที่นี่คือเกาะเต่า ด้านหน้าของเราคือเกาะเต่าครับ แล้วใกล้เดินทางถึงแล้ว เรือ จอดเทียบท่าได้ครับ เรามาถึงเกาะเต่าแล้วนะ <laughs> โอเค เทียบท่าเรือไปที่เรียบร้อยนะ เรามาหาแมนชั่นกันเลยดีกว่า อยากสูงผล โอเค เฮ้ย มีกล่อง เดี๋ยวนะผมยังไม่ลองเก็บกล่องเลย หน่วย10 ร้อย 5,000 มันไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะ 4,000 เรามาสุ่มผลกันเลยดีกว่า เอ้ย ไม่ใช่ ตัวนี้ กาชา ได้ผลแซนมา จะเก็บ อ้าว โอ้ ไม่อยากทิ้งน้องไว้คนเดียวเลย งั้นเดี๋ยวเราวางไว้ที่โต๊ะแล้วกัน วางน้องไว้ที่โต๊ะ เอาเฮ้ย บึ๊บ โอเค อย่างเงี้ยแหละ มันเหมือนชีสเลย ทอด เฮ้ ฉันยุ่งอยู่ตอนนี้ อ๋อ คนสุ่มพาว อ๋อ ใช่ละ color อันนี้เป็นสีฮาคินะ อันนี้คืออะไร อ๋อ ฉายา ซีมอนเตอร์ โอเค ผมใช้ฉายา ซีมอนเตอร์ โอเค ไหนดูซิ เอาละครับ ผมก็ อัปเดต 20 มันน่าจะมีประมาณนี้นะ มันมีเกาะใหม่ด้วย เดี๋ยวผมฟาเวลก่อนละกันให้ แล้วว่างๆ เดี๋ยวพาไปดูนะ เฮ้ย เย้ ผม 50,000 เบลีแล้วเหรอ โห เร็วจัง ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย ชาว นี่เนี่ย โคตรเท่บอกเลย อัปเดตใหม่ถูกใจ หลายๆคนแน่นอนครับ แต่ไม่ถูกใจผมตรงที่ผลมันน่ารักขึ้น มันดูไม่ใช่วันพีซเลย